สุตตะก็แปลว่าฟัง มยะแปลว่าความสำเร็จ ปัญญาแปลว่าความรู้ สุตตะมยะปัญญาก็แปลว่า ความรู้ที่สำเร็จจากการฟัง สาวกพุทธานี้ต้องอาศัยการฟัง ถ้าเราไม่ฟังเราไม่รู้ ที่โบราณท่านบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ สิบมือคำไม่ไม่เท่าลงมือทำเอง นี่โบราณท่านกล่าวไว้ไม่ผิดหรอก เรื่องของธรรมะแนวการปฏิบัตินี้ก็มีความสำคัญเกี่ยวโยงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ววิปัสสนาภูมิแปลว่าภูมิที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา หรือว่าเราจะเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เราก็ได้ยินคำพูดเหล่านี้มานานว่าไปปฏิบัติวิปัสสนา